จะบอกเรื่องแอร์ในรถคันนี้เราติดตั้งแอร์แบบแอร์ขนานแอร์ขนานเนี่ยเราเรียกขึ้นมาเองว่าแอร์ขนานก็คือการต่อคู่ขนานกับระหว่างแอร์เดิมของรถกับแอร์ไฟฟ้าที่เราต่อคู่เข้าไปนะครับเราเลยเรียกกันว่าแอร์ขนานแอร์ขนานจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือแอร์ที่เราติดร่วมกับคอมเดิมของรถนะครับคือคอมเดิมของรถเนี่ยเป็นแอร์แบบที่ใช้เครื่องยนต์ปั่นนะครับแต่ว่าวันเนี้ยเราใช้ไฟฟ้าโดยที่เราใช้แบตลิเธียมให้แอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานในรถคันนี้ก็เหมือนเดิมเราก็ติดตั้งแอร์ไฟฟ้าคราวนี้แอร์ไฟฟ้า DC เนี่ยมีหลายแบบ บางคนเขาก็เอาคอยล์เย็นมาติด แขวนแบบนี้เสริมคอยล์ร้อน แต่ในรถคันนี้เราติดตั้งแบบโดยที่ให้ไปเย็นช่องเดิมๆของรถในรถแบบนี้มีคอยล์เย็นหน้าและหลังใช่ไหมแล้วก็ความเย็นเนี่ยก็จะออกทุกช่องเลยช่องหน้าช่องหลังอะไรเงี้ยเราก็สามารถ อยู่ในรถได้หรือว่าใช้แทนแอร์ บ้านหรือว่าแอร์ DC ที่เป็นแบบแขวนหรือว่าแอร์หลังคาแบบนี้เราไม่ต้องเจาะรถไงทุกอย่างเนี่ยเราไม่เจาะรถ เอาสายอะไรขึ้นมาเลย การที่เราจะติดตั้งแอร์ขนานเนี่ยก็คือเราจะต้องรื้อพลาสติกด้านข้างตรงนี้ลูกค้าถามว่ารถติดแอร์แล้วเนี่ยต้องรื้อส่วนไหนของรถบ้างด้านหลังเนี่ยต้องรื้อเพื่อเดินสายไฟแบบนี้เนี่ยสักครู่นี้ยังไม่ได้เก็บสายตอนนี้เริ่มเก็บสายแล้วนี่คือตรงนี้ที่เราดัดแปลงคือต้องถอดถ้าเราไม่ถอดออกมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเดินสายไฟตรงนี้ได้อันนี้คือชุดสีส้มๆเนี่ยคือสายไฟใหม่ของเราเดิน จากด้านท้ายเนี่ย ไปหน้ารถเพราะว่าคอยล์เย็นมีสองชุดเป็นการเดินท่อน้ำยาและเดินสายไฟอย่างที่ในคลิปเราทำให้ดูสักครู่นี่แหละครับ อ่าก็แบบเนี้ยเราก็สามารถทำความเย็นได้เปิดแอร์นอนอยู่ในรถได้เหมือนกัน ผลเสียต้องบอกก่อนลูกค้าถามอยู่บ่อยๆเลยว่าระหว่างแอร์ขนาดกับแอร์ DC หรือว่าแอร์หลังคาเนี่ยเขาแตกต่างกันแบบไหน DC ทุกแบบ บี ที ยู ของเขาเนี่ยจะเท่าๆกันหมดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บี ที ยู ส่วนเสียของแอร์แบบเนี้ยก็คือการกินไฟรถเนี่ยเราใช้พัดลมเดิมของรถทุกอย่างเลยคราวนี้พัดลมเดิมเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานไม่เหมือนแอร์ DC ที่เขาเอามาติด แยกต่างหากแบบนี้อาจจะประหยัดพลังงานมากกว่าความเย็นอาจใกล้เคียงกันต้องบอกนั้นแต่ว่าส่วนดีเนี่ย อ่าส่วนดีก็คือเราไม่ต้องอะไรมาแขวนให้เกะกะดูก็จะเป็นแบบเดิมๆแบบนี้เลย แอร์ก็จะมาออกช่องเดิมๆคล้ายๆกับรถไฟฟ้า เวลาเราดับเครื่องเนี่ยก็เปิดเปิดแอร์ได้สตาร์ทเครื่องก็ใช้คอมเดิมแบบนี้เพื่อที่ประหยัดพลังงานเดี๋ยวเรามาคราวนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเรามาดู วิธีการใช้งานกันมาเปิดใช้งานด้วยนะเพราะว่ายังไม่ได้ลอง test เลยมา อันเนี้ยหลังจากที่เราได้ ดับเครื่องแล้วนะครับเปิดเบรกเกอร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาเปิดแอร์บอกก่อนนะว่าใช้รีโมทก็ได้แต่วันนี้เรากด manual ให้ดูก็เราปรับ เปิดแบบนี้เลย อ่าพอเราเปิดแบบนี้นะครับ speed พัดลม เนี่ยแอร์ก็จะไปออก ทุกทุกช่องของรถ อ่าปรับ speed พัดลมตรงนี้ เนี่ย อุณหภูมิเราตั้งไว้ที่สิบหกองศา บอกเปิดมายี่สิบเก้าเนี่ยสักครู่นะเนี่ยดูความเย็นลดลงมาแบบนี้ แอร์แบบเนี้ย เวลา เวลาเราเปิดเนี่ย ลมเนี่ยก็จะออกด้านหน้าและด้านหลัง ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยตอนเนี้ยทำความเย็นละทำความเย็น เย็นมากหรือว่าเย็นน้อยเนี่ยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับรถด้วยต้องบอกก่อนเพราะว่าเราใช้คอยเย็นเดิมของรถ คอยร้อนก็เดิมคันนี้ไม่ได้เสริมอะไรเลยคอยเย็นเดิมคอยร้อนเดิมเสริมแต่พัดลมเป่าคอยร้อนเข้าไปสองตัวเท่านั้นเหมือนด้านหน้าที่เราถ่ายให้ดูนั่นแหละครับ เวลาเราเปิดแอร์แบบนี้เราใช้โหมด โหมดที่เป็น Eco Mode นะครับ ก็ เร่งพัดลมไว้ประมาณเบอร์ เบอร์กลางๆนะเร่งพัดลมไว้เบอร์กลางๆก็ดูการกินกระแสนะครับกระแสก็จะอยู่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า แอมป์โดยประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าเร่ง high สุดเนี่ย เปิด high สุดเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า อันนี้ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนี้เกี่ยวความเย็นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอากาศ ถ้าถ้าอุณหภูมิเนี่ยต่ำลงอ่ะเขาก็จะกินแอมป์น้อยลงพัดลมก็หมุนเบาลง หมายถึงพัดลมเป่าไฟร้อนนะครับ จุดเนี้ยต้องบอกนิดนึงตรง แอร์ ไอ้เจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมข้างหลังเนี่ยเขาเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยเวลาไดชาร์จเนี่ย เราจะตั้งจริงๆแล้วตัวตัวชาร์จไฟเนี่ยสามารถ ชาร์จได้ถึง สามสิบ แอมป์ ขึ้นอยู่กับความสามารถของไดชาร์จเรา แต่แต่อย่างคันนี้ผมตั้งไว้ที่ สิบ แอมป์เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งมากกว่านี้ ก็ทำให้ไดชาร์จนั้น อายุสั้นลงต้องบอกงั้นก็อาจจะพังเร็ว ก็แต่สามารถก็ปรับได้นะปรับขึ้นได้สูง ถึง ยี่สิบ สามสิบ แอมป์เลย แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนก็อยากจะให้ชาร์จเร็วกว่าเดิมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไดชาร์จใหม่หรือว่าไปดัดแปลงไดชาร์จให้มีแอมป์ที่สูงขึ้น ก็ สามารถชาร์จเร็วกว่าเดิมได้ แต่คันนี้ตั้งไว้ที่ สิบ แอมป์ มาประกอบตรงนี้เลย อืม เพราะว่าสักครู่เนี่ยเรา อ่าเรา เรายังยังทำไม่เสร็จไงเรากำลังทำอยู่เกะกะ อาจจะรกตอนนี้เก็บงานเรียบร้อยดูดฝุ่นแล้วมาดูเลย วันนี้เราเอาตัวชาร์จไฟไว้ตรงนู้นนะ <laughs> อันนี้เป็นไฟ DC นะไม่ช็อตคนนะเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าจะถามอีกว่าเอ๊ะมันจะช็อตคนไหมคือคือตรงเนี้ยสะดวกสุดเพราะว่า ไม่เกะกะรถดี ถ้าถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ก็ต้องเอากล่องวางรถเกะกะ อ่าเนี่ยส่วนส่วนเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยเราวางไว้ตรงตรงนี้เลยตรงเท้าแขนเลยมีพื้นที่วางพอดีตรงนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วยึด ยึดทั้งหน้าหลังซ้ายขวาไม่ขยับ อืม ส่วนด้านหน้าก็ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเปิดฝา อ่าด้านหน้าที่เราประกอบเสร็จก็แบบนี้ตอนนี้เปิดแอร์อยู่เสียงค่อนข้างดังกันนะเนี่ยดัง ดังพอสมควรนะ เพราะว่าอันเนี้ย อันนี้เราเร่งไฮสุดไปเลยไง นี่ เวลาประกอบก็ประมาณนี้นี่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะปิดแล้ว ก็มีเท่านี้ในการติดตั้งแอร์ ขนานเรียกว่าแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วม ในรถ จะเป็นรถ Fortuner รถอะไรก็ติดตั้งเหมือนเหมือนกันหมดทุกคันนะครับในรุ่นรุ่นเนี้ยในที่รถ Honda ไอตัว Spada หรือว่า Step Wagon เนี่ยเราก็เพิ่งเคยติดคันนี้คันแรกเหมือนกันแต่ว่าทุกคันเนี่ยก็ทำมันเหมือนกันทำได้ทุกรุ่นนะครับต้องบอกก่อนก็ท่านไหนสนใจนะครับก็ ติดต่อทางร้านเราได้นะครับผมนะครับสวง DIY หรือร้านสอสินอนันต์เซอร์วิสนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด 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 ศูนย์ สอง เก้า สี่นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ